กำลังจูมงามๆเนาะมึงละ ดอกหนาดอกใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย เคาะบนหนึ่ง ดอกกำลังงามๆจูมจ้ะ ก็แดงเกิดไหม มาเลยจ้ะอุ้ยโอ้ว่าแต่มีดอกเดียว สองดอกสองจูม ดอกกำลังงามพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ตอนแรกเห็นแค่นี้ไหมจ้ะมันเปิดขึ้นไหม ไปเป็นหมู่เลยทีนี้เป็นซ้ายเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ว่าต้องแย่งกันอาจัง
รับพร้อมกันไหม
อ่า
ไดก็มาพอกันกับสาวแอนเนาะกับสาวนิดเนาะอีสานพาลุยลุยทุกไม้กับสาวแอนช่องอีสานบ้านเนินเนาะจ้ะมื้อนี้บ่ก่อนเพิ่นบ่ได้มาเนาะเพิ่นติดธุระอยู่จ้ะมื้อนี้ก็มาลุยกับสาวนิดกับเบารถสามช่องจ้ะ
ค่ะ อืม 2-1ค่ะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าป่ามาโดดแล้วเนาะประมาณ 2 อาทิตย์สาวแอนที่บ่ได้เข้าป่าเลาะหาเมืองเฮ็ดจ้ะมีแต่สาวนิดเพิ่นไปเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็มาหมานกับเพิ่นจ้ะมื้อนี้
อืม อืม
มาขอความหมานเพิ่น
มามามานะ
มาขอความหมาย มานะคะเดี๋ยว
อันจังได๋เฮาก็ไปลุ้นนำกันเนาะจ้ะ ไปสาวนิดหมานบ่
อ่ะมานี่ มาหน่อยดิ
เนี่ย
อ่าน
ได้มาแล้วดอกหนึงเนาะ
ทั้งไงทั้งเงาพี่น้อง
แต่มื้อนี้อากาศก็ครึมๆเนาะมื้อคืนเพราะว่าฝนเพิ่นตกเนาะ
ของเหลือง ฝนตกหนักไปลุ้นน้ำกัน
ไป พอแล้วจ้า ดอกแรกแหกมันเนาะ ก็แดงจ้ะ เคาะหมดเป็นออกก่อนให้ได้มีดอกเดียวเนาะจ้ะเนาะดอกหนากระแตกๆจ้ะ เฮ็ดข้าวแป้งจ้ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกมาเนาะจ้ะเนาะ หนาเพิ่นก็เลยสิบ่งามปานใด สิเปื้อนแน่เปื้อนขี้ดินเนาะ เฮ็ดนาแลจ้ะ เพิ่นถือฝนเมื่อคืนนี่พี่น้อง จีหนึ่ง จีน้อยเพิ่น เฮ็ดกะห่างๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดข้าวแป้งจ้ะ มันเกิดเป็นหมู่กัน ถือฝนเมื่อคืนสิบ่งามปานใดเด้อจ้ะ มันเกิดเป็นหมู่ไปทางพู้นพี่น้อง ข้าวแป้งจ้ะ ข้าวแป้งพี่น้อง นี่เฒ่าแล้วจ้ะ มันเกิดไป เป็น ห้องๆก็มีเด้อจ้ะ จนเฒ่า เกิดในคลองน้ำเนาะ ก็แดงพี่น้อง กำลังจูมงามๆเนาะมึงละ ดอกหนาดอกใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย งามคัก อีกจูมหนึ่ง เห็ดหน้าแลจ้า แต่เลือดตูนเห็ดแท้พี่น้อง นี่เพิ่นเฒ่าแล้ว อันนี้แต่เอามุนๆ นะพี่น้อง นี่ สิได้อยู่เนาะ สองดอก เห็ดเกิดห่างๆ จ้ะช่วงนี้ หน้าแลสองดอก เห็ดหน้าแลหน้ามน เพิ่นถืกฝนเมื่อคืนจ้ะ เลยบ่ค่อยงามเนาะเห็ด หน้าแลจ้ะ สองดอก เห็ดหน้าแลจ้ะ มันสิมีสีม่วงติดจักหน้อยจ้ะนะ บ่แม่นข้าวแป้งเด้อจ้ะ หน้าแลเนาะพี่น้อง สองดอก หน้าแลพี่น้อง นี่มันแลม่วงดีแท้ โอ้ย อวบสมบูรณ์ดีจ้ะ เห็ดหน้าแลจ้ะ ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะ มันเกิดห่างกันเนาะ จ้ะ ดอกหนึ่ง สองดอก อันจูมกะจูม อันบานกะบาน บานพี่น้อง สี่ดอกจ้ะหมู่นี่ ข้าวแป้งจ้ะ เพิ่นเฒ่าพี่น้อง เห็ดกะอึดๆ อยากๆ ก็สิได้เก็บเพิ่นไปก่อนเนาะพี่น้อง ข้างหน้าจักสิพ้อหรือบ่พ้อเนาะ เปื่อยดอก สิได้จูมนี่ดอกหนึ่ง จ้าพี่น้อง ส่วนหลายสิเป็นเห็ดข้าวแป้งเนาะป้าพี่น้อง เบิ่งนี่แหม่บักใหญ่หนึ่งจะได้สิให้พี่น้องเบิ่งทั่วถึงเนาะ หมู่ใหญ่แล้วจ้ะ หมู่นี่ เห็ดข้าวแป้งอย่างเดียว แต่เพิ่นอยากสิเฒ่าเนี่ย นี่เฒ่าแล้วจ้ะ นี่ก็เฒ่าแล้วพี่น้อง ข้าวแป้งนี่ก็นึ่ง ตำแจ่ว ตำน้ำจิ้ม แซ่บคือกันจ้ะ นี่ว่าจีหน่อยกำลังขึ้นเนาะ เบิดพี่น้อง เฮ้อ โอ้ย เพิ่นเฒ่าเบิดล่ะ ข้าวแป้งหมู่เดียวกันจ้ะ อันนี้จนมุ่นจนผุเบิดพี่น้อง บ่ได้ ไม่น่าเลยจ้ะ แต่แอนสิเก็บเอาเลย บ่ตั้งกล้องแล้วจ้ะ เพราะเพิ่นอยู่ห่างกันเนาะ ส่วนหลายเป็นข้าวแป้งจ้ะมื้อนี้ ไปเป็นสายทางบนพี่น้อง แต่เสียดายเพิ่นเฒ่าเนาะ แม่ นี่ ดอกหนึ่ง ไปทางเทิงพี่เนาะพี่น้อง แต่เพิ่นเฒ่า แต่ก็พอได้อยู่ <laughs> เออ นี่ พี่น้อง เอาบ่ได้ อันสิเลาะเบิ่ง อันใดเฮาสิพอเอาได้เนาะนี่ แม่นเบิดเลยพี่น้อง นี่บ่แม่นเด้อจ้ะ เห็ดเบื่อ เนาะ ข้าวแป้งพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว สิได้อยู่สองดอก สองดอก มีเสียงมันก็นี่ เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง อันนี้มันเป็นรา เห็ดกะออกห่างๆ เด้อมื้อนี้ ส่วนหลายสิมีแต่เห็ดดินเนาะ เห็ดข้าวแป้งเฮานี่แหละจ้ะ ข้าวแป้งจ้ะ อันนี้ก็มุ่น มุ่นแล้วนี่ เฒ่าแล้ว โอ้ย เบิ่งนี่ เห็ดสิเกิดห่างแฮงพี่น้อง พอได้เก็บอยู่จ้ะ พอได้แกงอยู่เนาะมื้อนี้ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ เห็ดนาแลจ้า นี่สามสี่ดอก ดอกนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว โอ้ พี่ ออกมาทางพี่ตัวนี้ สะแอนบ่เห็น โอ้ พี่น้อง เนี่ย ตอนแรกเห็นสามดอก ดอกหนึ่ง แตกแหน่จักหน่อย แต่กะนุ่ม แข็งดีอยู่จ้ะ กินได้อยู่เนาะ นี่ มันเลยเป็นหมู่ ดอกน้อยปะเนี่ย พอได้เก็บอยู่จ้ะนี่ เมื่อคืนก็ถืกฝนนำเนาะ ดอกเล็บงาม โอ้ย เบิ่งเนี่ย หนอนเจาะเพิ่น พี่น้อง ดอกงามอยู่เด้ ก็นาแลเนาะ ผู้สีงามคักพี่น้อง ม่วงขาว แป้งจ้ะ ดอกเดียวบ่มีหมู่เนาะ เห็ดนาแลจ้ะ เคลียร์ขึ้นมาเลยกับตอง ฝนตกแล้วเพิ่นติดตองเนาะจ้ะ ดอกเห็ดก็สิบ่งามปานใดเนาะ เอาไปนึ่งเด้อพี่น้องนี่ นาแลนามน ติดขึ้นมาโลด นมดีอยู่จ้ะ สองดอกนี่ งาม นาแลจ้ะ มีดอกเดียวบ่ มีดอกเดียว นี่จ้ะ เห็ดบ่เกิดเป็นหมู่เด้อจ้ะ เกิดเป็นหม่องละดอกสองดอก เห็นมาแดงๆ มาแต่ไกล กอแดงจ้ะ สองดอก ของพุ่นดอกหนึ่งเด้อจ้ะนี่ กำลังมาพ้อพี่น้อง บางหนึ่งเก็บแต่เห็ดข้าวแป้งเนาะ เคราะห์บางหนึ่ง ดอกกำลังงามๆ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่สองจุ่มจ้ะ กอแดงเกิดใหม่วะ ข้าวแป้งจ้ะ มดกินขาเพิ่น ดอกหนึ่ง เห็ดข้าวแป้งจ้ะ งามอยู่หม่องนี้ ดอกบ่เปื้อนปานใด ดอกกระนุ่มดีจ้ะ อีกสองสามดอกพี่น้อง สาวแอนก็เกือบเหยียบดอกนี้ เดี๋ยวก็บ่เห็น <laughs> เหยียบแท้ หายไปครึ่งหนึ่งจ้ะ สองจุ่ม เห็ดข้าวแป้งจ้ะ สามดอก สี่ดอกจ้ะ ดอกน้อยๆ เนาะ เขี่ยเพิ่นละถืกเพิ่นจ้ะนี่ ดอกเลยล้ม ขึ้นใหม่ก็มีอยู่จ้ะ เห็ดแป้งจ้า เป็นเห็ดดิน เห็ดรวม เห็ดข้าวแป้ง เห็ดนาแลเนาะจ้ะ ส่วนหลาย แป้งจ้า โอ้ ที่จุ่มหน่อยก็น้ำท่วม จุ่มหน่อยหนึ่ง ดอกกำลังพอแกงพอนึ่งแซ่บๆ นี่จ้ะ ดอกเขาบ่นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บไปก่อน หาบ่ได้ แต่ก็สิได้พอแกงแล้วแหละจ้ะ มันถืกฝนเมื่อคืน ดอกบ่งาม โอ้ย เป็นจั่งใดเช้านี้เอ่ย
มาละเนาะ เจ้าคือนั่งเฝ้าเห็ดคักแท้น่ะ
ไผ โอ้ย จะแม่นนั่งเฝ้าอีหลีเนาะ เมื่อยแฮง
สองดอกเนี่ย
ป๊าด
เจ้าแอ๋ละ
เห็ดแดง
เอ้าท้าทาย
เบิ่งแม่พี่น้องเสานิดเพิ่นหมานเฮากันนะอู้ยมาดอกงามแต่เสานิด
นี่ดิ
กอแดงใหญ่เด้นี่
อันนี้ก้อนใหญ่มีดอกนึงอยู่พี่
พุ่น ป๊าดเพิ่นหมาแน่งเต็มเกือบเต็มตา พี่น้อง
<laughs> ยังมา พอเฮ็ดเจ้าแอ๋นั่งเฝ้าหันหลังให้เฮ็ด
เมื่อยหลายนางพักเบิ่งแม่
ว้าว เฮ็ดสปะสเปด
อู้เสานิดเพิ่นกับหมาน ป๊าดงามเลยเนาะเสานิดเนาะ
เฮ็ดกระปิดกระป่วย
พี่น้องเบิ่ง
<laughs> แต่ว่าแกงเป็นตาแสบนะ
แม่น
แกงหวานเด้อค่ะเฮ็ดร่วมพี่น้อง ปกติเอาไปแกงคือกันคืออยากอยู่
โดนแล้วเนาะเขาบ่ได้กิน
แกงเฮ็ดร่วมแซ่บค่ะใส่ผักติ๋วเนาะผักติ๋วทั้งไอ้ให้ตูพี่น้อง
จ้ะ
สุดยอด
เนาะ ไปรุ่นกันโตเนาะ
ไปต่อบ่
<laughs>
<laughs> ไปต่อไปต่อ
จากไหนก็ไปรุ่นไปชมกันต่อเนาะจ้ะ นั่นเลยจ้ะอุ้ยโอ้ว่าแต่มีดอกเดียว สองดอกสองตุ่มดอกกำลังงามพี่น้อง เปลี่ยนมาดอยที่สองเด้อจ้ะ สิเป็นนาเลเนาะดอยนี่ โอ้ พี่น้อง เฮ้ยตอนแรกเห็นแค่นี้ไหมจ้ะมันเปิดขึ้นไหม ไปเป็นหมู่เลยทีนี้เป็นซ้ายเลย เห็ดหนานวลนาเลเนาะจ้ะเนาะที่เป็นเอิ่นกันผู้งามไหมพี่น้อง เป็นหมู่เลย ดอกกำลังพอดี แต่ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ อุ้ยงาม ตอนแรกเห็นสองสามดอกจ้ะ เหมือนสิเห็นอีก ดอกหน่อยเพิ่น พี่น้อง เหมือนสิแม่นบ่เนี่ย แม่นอยู่ ดอกหนึ่ง มีอีกบ่ โอ้ยมึงโอ้ยกำลังขึ้นเป็นจุ่มน้อยๆพี่น้องนี่ กำลังขึ้นก็มี นอกกล่องก็มีพี่น้อง พี่น้องจะบ่เห็นดอก เห็ดหนามน เห็ดนาเลจ้ะแล้วแต่ละพื้นที่สิเอิ้นกันเนาะ เนื้อดอกนี้เพิ่น เปื่อยแล้วจ้ะได้ดอกเดียว อ่ะ
ได้เวลาแล้วนะเฮาเนาะ
จ้ะได้เวลาออกแล้วมื้อนี้พี่น้องย่างสองดอยแล้วพี่น้องนี่เขาก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะ
ได้หลายอยู่
ได้ แกงใหญ่พุ่นละจ้ะส่วนหลายสิเป็น
ดอกคนหน่อยเนาะไม่ได้ใส่เนี่ยค่ะ
กำลังขึ้นน้ำก็มีอันเทาก็มีเนาะ
เออซื้อซื้อแนว
ส่วนหลายสิเป็นเห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดข้าวแป้งเนาะเห็ดร่วมเลยแหละจ้ะ
นี่แหละแกงแซ่บ
จ้ะ
นี่แหละแกงเสียบ
ดอกหน่อยตะมุตะมิดีบ่เต็มตาจักเถื่อหาอยู่วัดมือก็บ่เต็ม จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สิไปทางใดก็รอเบิ่งรอติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวแอน สาวนิด เบารถเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิไปกดติดตามให้
<laughs> ลาพี่ลาน้องก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ เห็ดนะ
แต่พ่อได้แกงได้กิน